สวัสดีครับผมเน็กเอลนะฮะวันนี้เราก็จะมาวิ่งกันนะฮะผมวันนี้นะฮะเราก็เหงาๆนะไม่มีอะไรทำนะครับผมเราก็ถ้าคนน้องๆคนไหนอยากให้ทำคลิปอะไรนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี